สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CHATCHAI Official นะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสก็อีกวันพุธนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมสวนของยายจันนะครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับ อากาศอึมครึมมาดูว่าในสวนนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ อันนี้เป็นสวนพี่น้อย เดี๋ยวรอนางแบบนะครับ มาก่อนนะครับผมได้เบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่คือบรรยากาศฝนตกนะครับ นี่บรรยากาศ อันนี้คือหลังฝนตกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูมะละกอด้วยนะครับ เดี๋ยวตามมาเลย ขออนุญาตเปลี่ยนหมวกนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้มีแดดเอียงขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหลังก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ทุกท่านที่เห็นคลิปตำบักหุ่งนะครับ
บ่ได้เสียง
ก็คือเป็นคลิปจากคุณยายจันครับ ปลูกเอง เดี๋ยวตามไปเลยครับ อ่านี่นะครับ ก็คือยายจันอ่ะตามไปเลย
ตามมาดูค่ะสวนครัว
ปลูกเอียงแน่ๆนะครับ เมื่อคืนฝนตกค่อนข้างแรงมาก
เยอะแยะ
ข้างหลังนะครับป๊าด
ข้างหลังบ้าน
อันนี้คือต้นบักฮุง
ต้นมะละกอบักหุงค่ะ
ปลูกเองนะครับ
ปลูกเองนี่โอ้ต้นนี้สวยมากค่ะ
ไหนสวยยังไงเอ่ย
นี่สวยมาก
หันหน้ามานำเตละ
ตัวนี้สวยมากค่ะ สวยมาก
สวยมากไปมันย่างไปทางใดได้อันนี้จะไป
โอ้ตัวนี้นี่นี่มันกล้วยกำลังถอกค่ะ
มาเบิ่งกล้วยครับพี่น้อง
กล้วยตัวนี้กล้วยกล้วยคูโยค่ะกำลังสวยค่ะ
หุยอีหลีนะ ว้าว
กล้วยคูโยกำลังสวยค่ะ
นี่กำลังสวย
กำลังสวยค่ะ
งดงาม
งดงาม
ไป ไปต่อ สิบอกว่ามันขรึมอยู่นะครับ เหมือนฝนจะตกอีก หมดกัด
ตามมาดูค่ะ ตามมาดูค่ะ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง
ตามมาเลยค่ะ
กล้วยหลายมากนะครับ กล้วยหลายมาก
ตามมาดูค่ะ
อันนี้ก็กล้วย อันนี้จะเป็นกล้วยของเรพร
กล้วย จะตามมาดูตัวนี้ค่ะ เคยเห็นไหมคะ
ว้าว มะละกออันนี้คือ สุดยอดมาก นี่คือคน
มะละกอยายจันปลูก
ดูแลนะครับ
ดูสิคะ ตัวนี้สวยมากค่ะ
กำลังเกิดจอเขาเอิ้นจอเนาะอีสาน
อืม จอนี่ มีอันนี้ออก
อ่า ไปกันต่อ เดี๋ยวจะพาออมไปเบิ่งข้างๆนำเนาะ
ตามมาดูค่ะ
มะละกอเยอะมากจริงๆนะครับ
ตามมาดูค่ะ
ป๊าดอีหยังนี่ อันนี้คือกล้วยอะไรเอ่ย
โอ้ยออกมาแล้วทำไมไม่บอกคุณแม่ล่ะลูก คุณแม่ท้องจนออกแล้วอุ้ยออกมาแล้ว
ใส่ เจ้าเพิ่งเห็นนะ
กำลังเห็นค่ะ
โอ้โห
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ รักมากค่ะกำลังแม่กำลังเห็นแม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยุ่งอยู่ทุกอย่างเลยเลยไม่ได้ดูลูกสาว
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าหลังจากตกใจไปต่อ นะครับ
แต่จกใจตามมาค่ะ
อันนี้กับบักฮุ่งอีก
นี่บักกอค่ะบักหูค่ะ
มะละกออีก
บ้านยาย
อันนี้คือถ่านอะไรนี่
ทานตะลีละมุน
มีวิธีทานอีกนะครับผมพูด ไป
ทานที่
เดี๋ยวไปดูข้างๆ ข้างๆนะครับว่า มีต้นบักฮุ่งอีก ล่าสุดเหมือนเห็นปลูกอีหยังอีกเกาะ ดอกไม้ไม่ใช่ ตุยเบอร์หรอ
นะ ไปเถอะ ดูกัดขา
หมดกัดคาล่าสุด เดี๋ยวไปเบิ่งต่อนะครับ ไป อันนี้ก็มะละกออีก บักฮุงแล้วก็อันนี้จะเป็น สวนผัก
มะละกอตัวนี้ต้น มะยม
อันนี้คือผัก ใต้เบิดละ มันคือหายเบิด
หญ้ามันหลายหญ้าหลาย
ต้องทางหญ้าออก หญ้าหลาย พาเยจันชมสวนเรา อันนี้ก็บักฮุง
ก็บักกอ
ถ้าใครจำได้นะเบิ่งในคลิปเรียวอันอันนั้นมันเป็นคลิปเรียวรีรันครับเมื่อปีที่แล้ว นี่คือมะละกอที่ปลูกกันรอบนั้น
ปลูกไว้ก่อนนะโอ้ยอย่าไว้มาถ่ายสวง มันลง
เอาหน่วยนี่คือออกหน่วยเดียวมันคือหน่วยจังสิ
หน่วยแต่รุ่นใหญ่มันแต่
ป๊าด เสียงไข่เจียว <laughs> ของไม่อ้วนกำลังจอของตัวกำลังจอคือกัน เออ โอเคนะครับ ส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็นดอกไม้เนาะเดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับ
ตัวนี้เป็นมันห้านาที
เออมันหาที่นี่ก็กลัวอีกละ
มันห้านาที ที่เกี่ยวข้าวเสร็จก็ ขูด
อืม
ขูดไปไปต้มหรือว่าไป หมกห้านาที
โอเคเอาไปเผากันได้เนาะ
ไปเผาก็ได้
สามโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามช่อง CHATCHAI Official ด้วยนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาเยจัน ไปพักผ่อนก่อนสวัสดีครับ